วันนี้เรามาโผล่ที่ร้านอาร์มท่อไอเสีย แน่นอนครับ ก็จะเป็นการพาเจ้ายอดขุนทรัพย์ มาติดตั้ง กรองแก้ว ทำกรองอากาศใหม่ ให้มันดูดอยู่ข้างบนอย่างนี้ ตอนนี้ทีมช่าง กำลัง ทำอะไรอยู่ไม่รู้
ครับผม
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เดินไปเดินมา
<laughs>
ไม่รู้ทำอะไรก่อน
อันนี้ก็คือจะเป็นงานในอู่ นี่ก็จะเป็นงานท่อไอเสีย เนี่ยหัวลากคันนี้ กำลังปัดเงาอยู่
มีเรื่องหลายดอกก็ ดูเสียงหรือเปล่านั่น
คนงานนี่รับสมัครอีกไหมครับ
พอแล้วครับ
พอแล้วบ่
ครับผม
เอาสักห้าหกคนนะ
หกคนไม่มีไม่มีผลครับ
<laughs>
สามคนแน่นๆครับ งานเสร็จเร็วด้วย
เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศในอู่หน่อย ร้านอาร์มท่อไอเสียนะครับออกจากสี่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีมาฝั่งอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม นี่เลย มีทุกอย่าง อยากได้อะไรก็ สั่งได้ อาร์มท่อไอเสีย นี่ครับเจเอิญ อันนี้กำลังจัดส่งใช่ไหมเนี่ย
จัดส่งค่ะ
ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ
กองแก้วค่ะ
กล่องแก้วมีส่งไปทางมีส่งไปติดตั้งปลายทางด้วย
ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ
หมายถึงส่ง
มีแต่ลูกค้าสั่งไปแล้วก็ไปติดตั้งเองได้
อ๋อ ทางร้านเขาก็จะ ทำให้เบ็ดเสร็จ ไปถึงลูกค้าก็สามารถติดตั้งได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ส่งไปที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ศรีสะเกษ อันนั้น ไออุบล
ตัวนี้อุบล งานกองแก้วกำลังเข้ารัวๆ อุบลศรีสะเกษโทรศัพท์เข้าอีกแล้วครับ เรื่องงานท่อ เนี่ยชอบได้มีทุกรูปแบบทุกขนาด แฝดสองแฝดสาม ปลายเดียวอ่าชอบขนาดไหน ใหญ่สุดก็นู่นเลย สองพันสองร้อย บาท มีมีนี่ด้วย กันโครงกันหมากันอะไรไม่รู้ นี่ ท่อก็มีทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลส มาที่นี่ครบจบที่เดียว นี่ครับสองช่างหนุ่มรูปหล่อชื่ออะไรกันบ้างช่าง คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
คิดถูกครับ
ชื่อทูคนนี้น่ะ
พี่ปาล์มครับ
ปาล์ม
ครับผม
ช่างปาล์มกับช่างครู
สนใจมาได้ครับ
ช่างมีแฟนก็ยัง เขาเผื่อสาวๆเขาสนใจช่างอ่ะ <laughs> อันนี้งานท่อไอเสียใช่ไหมเนี่ย
ใช่กองแก้วของ
ของกองแก้ว
ครับผมของโรบคอป
ตัวนี้ของโรบอคอป ขึ้นคู่ใช่ไหมอันนี้รูนึงนั่นรูนึง
ครับผมสองลูกขึ้นหัว
กำลังลุยเลย คันนี้ก็ คันนี้ก็ทำ ทำท่อนะเห็นรื้ออยู่ น่าจะเป็นประเภทตีหอนฟู่ฟู่ เนี่ย รื้อออกมา ตัวนี้รถใหม่ครับ รถใหม่มาทำท่อ ตัวนี้ก็ท่อขึ้น ขึ้นนี่ คันนี้ ช่างอาร์มบอกว่าขึ้นไปนี่ ข้างเดียว หัวลาก ส่วนของเรารอคิวก่อน จอดรอก่อน อาร์มท่อไอเสีย นะครับนี่ติดถนน สี่เลนนะ มาจากสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีอยู่ซ้ายมือ ก็มีหลายๆอู่แหละอยู่ติดกัน อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ สาม สี่ สาม เก้า ห้า นะครับ โทรติดต่อสอบถามได้เลย ทีนี้เขารับทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ต้องการจะให้ทำ เรื่องรายละเอียดเรื่องราคาอยากจะทำอะไรก็สอบถามได้ตัวนี้ตีหอนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตีหอน ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเขาเรียกอะไรนะ
ตัวยางครับ
ท่อยางที่ใส่กับ กรองอากาศเนาะ ข้อต่อ ท่อยางออกจากกองอากาศเข้าเครื่องนะครับของใครที่มันแตกมันเนี่ยหาซื้อยาก ก็ติดต่ออาร์มท่อไอเสียได้เขาก็จะมีทำเป็นเลสแล้วก็ใส่ข้อต่อพวกนี้แหละเข้าไป มาตรฐานแข็งแรงทนทาน เนี่ยเบอร์โทรก็ตามนี้ มาม่าก็กินฟรีขนมกินฟรี ตัวนี้ก็จะเป็นท่อขนาด สามนิ้ว เนี่ย ของโรบอคอปน่าจะจัดส่ง เพราะว่ารถไม่อยู่ตัวนี้น่าจะเป็นการจัดส่ง ช่างอาร์มกับเจเอิญก็กำลังนู่นแหละ จัดเตรียมอุปกรณ์ ส่งให้ลูกค้า ปลายทาง แต่ว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางครับ จัดส่งให้ไปติดตั้งปลายทางได้เลย เริ่มเจาะเริ่ม เข้ารูป นี่ก็จะเป็นพวกสายรัดท่ออ่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นสแตนเลส ชอบแบบไหนก็จัดกันไป ทำทุกอย่าง ข้างๆนั่นก็ต่อดำฝั่งนู้นก็จะเป็น ซ่อม เบรกคลัตช์ช่วงล่าง ถัดกันไปก็ทำสี ก็มีครบแล้วครับ เกี่ยวกับงานรถบรรทุกเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรอ รอของเรา เดี๋ยวรอดูมันจะออกมาทรงไหน